ภาคกลางไม่รู้ว่าภาคอื่นมีไหมแต่ภาคกลางมันจะมีเหมือนแบบลูกเม่านะครับ
หืม
รสชาติมันเหมือนกันเลยมันจะแบบออกมีเปรี้ยวๆแล้วลูกสุกมันจะหวานหวานเปรี้ยวๆหวานอะไรเงี้ยลูกเม่าใช่โอ้ยวันนี้ท้องฟ้าสวยมากดูในนี้ดิ
อุ้ยอากาศดีดีอย่า
ดูดิ นี่สีโคตรสวยครับก็สวีดัสสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับลมแล้วก็พี่ลำไยวันนี้เราจะไปไหน
ไปเก็บลูกอะไรไม่รู้
เราจะไปเก็บลูก Creeping Berry ออกเสียงถูกเลย
Creeping ไม่ใช่ Creeping Raspberry
Creeping Raspberry ออกเสียงยากจังวะโอ้โห
ลูกอะไรไม่รู้ลูกมันเหลืองๆอ่ะ
เอาเป็นว่าลูกลูกเบอร์รี่แล้วกันเบอร์รี่สีเหลือง
อ่าฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าลองกินดูอร่อยอร่อย
เออเดี๋ยวเราจะไปเก็บเอาเดินเลยแล้วเนี่ยจะไปเก็บตรงไหนนี่อยู่ตรงนี้
นู่นเอาที่เยอะๆไง
นี่ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นมันไม่ใช่ต้นอ่ะคือมันต้นเตี้ยเตี้ยเตี้ยแบบติดดินเลยติดพื้นเลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ
อ่ะเห็นไหมเห็นไหม
นี่ครับเรามาถึงแล้วนี่คือต้นของเราลักษณะต้นเนี่ยครับคือมันอย่างนี้เลย
ถาม ถามคนดูที่กินได้บ้างไหมท่านผู้ชมอีกแล้ว
เนี่ยครับ ลูกมันเป็นลูกอย่างเงี้ยครับคล้ายๆตัว Raspberry แล้วก็ตัวแบล็คเบอร์รี่มันชื่อ Creeping Berry ครับมันจะขึ้นอยู่ที่ที่ไหนนะแคลิฟอร์เนีย
มันขึ้นแถวๆแคลิฟอร์เนียแต่ว่ามันมาจาก
ไต้หวัน
Mountain ไต้หวัน
เนี่ยครับมันขึ้นอยู่แถวแถวแคลิฟอร์เนียแต่อันนี้เราอยู่วอชิงตันครับมันขึ้นอยู่ที่นี่มันมาจากไหนนะ
มันมาจาก Mountain in Taiwan
โอ้โหเป็นไงสำเนียงต้องได้ด้วยนะครับก็คือมันเดินทางมาจากไต้หวันนะครับมันขึ้น
มาจากมาจากเขาอ่ะ
<laughs> มันอยู่บนเขาที่ไต้หวันนะครับเราก็ไม่รู้ว่านกมันคาบมาหรือเปล่า
มันมากับนก
เนี่ยครับแต่อันนี้นั่งเก็บนั่งเก็บแล้วแล้วร้อยใส่ถุงแล้วเนี่ยครับ
ลูกใหญ่พอมาเก็บทีก็ลูกเล็กอะ
เดี๋ยวจะกินให้ดู
เยอะมาก
อืมเฮ้ยอันนี้หวาน
หวานไหม
อืมลักษณะมันเหมือน
เนี่ย
เหมือนลูกลูกเม่าอ่ะถ้าใครภาคกลางไม่รู้ว่าภาคอื่นมีไหมแต่ภาคกลางมันจะมีเหมือนแบบลูกเม่านะครับ
หืม
รสชาติมันเหมือนกันเลยมันจะแบบออกมีเปรี้ยวๆแล้วลูกสุกมันจะหวานหวานเปรี้ยวๆหวานอะไรเงี้ยลูกชัดเจนเลย
ลูกเม่าคืออะไรวะไม่รู้จักลูกเม่า
แต่อันนี้มันเราเรียกเป็นเบอร์รี่สีทองแล้วกันครับมันสวยมากเลยเอาก็มันโกเบอร์รี่ไงเนี่ยครับ
เบอร์รี่สีทอง
ต้นมันมีหนามด้วยนะเนี่ยครับมันมีหนามแบบเล็กๆ
มันหวานนี่เนี่ยเก็บเยอะๆเลยเนี่ยโอ้โหตรงนี้หวานฉ่ำเลย
เนี่ยครับสี หวานฉ่ำเอาลองกินดิ
กูก็ไม่กล้ากินไงนี่
<laughs> เอาบอกหวานฉ่ำมันต้องลอง
หวานมากเลยเนี่ยขนาดดูอีพวกผึ้งมันยังมาตามเลยเนี่ย
มันมีมันมีผึ้งมาบินด้วยนะครับ
เออนี่เดี๋ยวจะกินให้ดูนะเนี่ยหวานมากเลยเหมือนลูกคอแลน
เดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดู ฮะ
รสชาติเหมือนลูกคอแลนบ้านเราเลย
นี่นะลูกคอแลน
เคยเคยกินไหมเขาเรียกอะไรวะลูกคอแลนเปล่า
หมากพิพวน
ฮะ
หมากคอแลน
ใช่ไอ้ที่มันเป็นลูกแดงเขียวๆและแดงๆอ่ะ
เนี่ยครับ
รสชาติเหมือนเลยนึกออกแล้วนึกได้แล้วรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆออกสองรส
อู้ นะ นี่เป็นไง อันนี้เราแป๊บเดียวเราได้เต็มถุงแต่สีมันสวยนะ
อืม
มันสีทองเลย เยอะมาก เราเก็บ
ถ้าอยากให้มีสามรสก็ใส่น้ำปลาลงไปถ้าอยากได้สีก็ใส่พริกลงไปอีก
นี่ <laughs>
<laughs> อร่อยเลยจริงๆไม่หลอก
นี่ครับสะพายกระเป๋าคลิปลิงก์มาเก็บลูกโกเบอร์รี่ <laughs> นะครับแต่ลูกนี้โอเคให้ดูอืม
จริงนะไม่หลอกหรอกลูกคอแลนเลยที่เอาไปใส่น้ำปลาพริกแล้วกินคุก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 
อืมอร่อย ที่เขาเอาช้อนซดกันนะนะ
เออ
พี่ลำไยเหมือนมันนอกมันนอกอ่ะ
<laughs> แม้คนในคุง
<laughs> เนี่ยครับ ถ้าเราไปซื้อต้นมันมาปลูกต้นละสิบสองเหรียญเก้าสิบเก้าเซนต์นะครับ ต่อต้น ถ้าจะเอาไปปลูก แต่อันนี้เราไม่ต้องปลูกครับ เราเก็บเลย
เขาปลูกไว้ให้เราเก็บ
เนี่ยครับ ต้นละสิบสองเหรียญเก้าสิบเก้าก็ประมาณต้นหนึ่งก็ประมาณสี่ร้อยอะครับ เนี่ยครับ แต่สีมันสวยมากเลย แล้วมันก็จะมีขนนิดๆมันเหมือนเงาะอ่ะ อ๋อ มันเป็นลูกผสมระหว่างเบอร์รี่กับเงาะ เอาพี่ลำไยดูขนมันดิ
ใช่มันมีขนด้วย
ไม่มันป้องกันไอ้นี่มันแมลงมัน
ต้องไปซื้อไอ้โน้ตบุ๊กแล้ว
โอ้ นี่ครับเราเก็บไปเรื่อยๆ สังเกตอันนี้มันจะมีลูกเล็กๆ เนี่ยครับ ลูกเล็กๆของมันอยู่ อันนี้มันพอ พอมันเริ่มโตเราแหวกแหวกเฮ้ยมันห่วงด้วยนะ เฮ้ยมันแข็งนะ มันเป็นกีบ
แล้ว
เนี่ยครับ ลูกข้างในมันจะเป็นอย่างเงี้ยลูก
แปลก
ลูกอ่อนมันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยครับ
ๆหันหา
นี่ลูกอ่อนมัน แต่ลูกสังเกตลูกอ่อนเยอะมากเลยนะ
เอามันเพิ่งจะออก
มันไม่ใช่ลูกอ่อนมันคือมันยังไม่ได้นี่
เนี่ยครับ มันยัง มันยังไม่ดัน ก็คือลูกอ่อนนั่นแหละ มันยังไม่ออกมาไง
อืม
เยอะมากเลยครับ คือเขาจะว่าเราทำอะไรกันวะ <laughs> คนทั้งคนปั่นจักรยานแล้วคนขับรถผ่านเขาก็มองครับว่า
เขาบอกว่ามัน คน
จริงหรือเปล่ามองดัก
คนป่าสามสี่คนนี้มันมาทำอะไรกันวะ <laughs> เฮ้ยแต่มันกินได้ไง แล้วสำที่สำคัญมันแพงด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นตระกูลเบอร์รี่อีก อีก อีกตระกูลหนึ่งนะครับ แต่มันเป็นสีเหลืองแล้วเครือมันจะแบบต่ำๆ แล้วก็จะมีหนามแบบเล็กๆ
ทุกคนต้องอิจฉาเราแน่เลยมันพาวเราตั้งกี่เหรียญนี่
เดี๋ยวนั่นเป็นต้น
ถ้าซื้อไปหาเราขุดไปปลูกได้ไหม
มันไม่มีมันไม่มีขายใน store ไม่ใช่เหรอ
ต้องต้องสั่งตามเว็บไซต์เหรอ
I don't know.
มันชื่ออะไรนะอีกรอบหนึ่ง
Creeping Raspberry.
Creeping Raspberry มาจากไหนมาจากไหน
มาจากไต้หวัน
ไต้หวันบนภูเขาใช่ไหม
Yes.
<laughs> นี่ครับเรามีผู้เชี่ยวชาญมาสำเนียงนี่ชัดเป๊ะมาจากไต้หวัน
<laughs> No.
<laughs> ไม่ใช่ไทยแลนด์
I ไม่ใช่ไต้หวัน
เนี่ยมันจะหลุดมาเป็นอย่างเงี้ยอันนี้เป็นนี่ที่เราดึงออกมาอย่างเงี้ย
พี่แพรมาออกทีวีหน่อยสิ
เนี่ย นี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้เลย
ต้นไม้นะ
นี่ข้างในมันเป็นอย่างเงี้ย
เขาอยากเก็บไหม
เนี่ยครับข้างในมันอืมหวาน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 เปรี้ยวๆอร่อยอร่อยสุด
ถามความรู้สึก
สุดยอดเลยความรู้สึกแบบมันช่างฟินอะไรขนาดนี้
พรุ่งนี้จะมาทำงานได้ไหมเนี่ย
พรุ่งนี้สรุปขี้แตก
<laughs>
มาทำงานไม่ได้ <laughs> เฮ้ยกินได้กินได้ฟันธง
พรุ่งนี้ลางานนะ
แต่หนามากแต่ดีนะที่หนามมันแบบเล็กๆหนามมันไม่ได้แบบเป็นหนามใหญ่มากโอ้โหนี่เราเก็บแป๊บเดียวนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะช้ำหรือเปล่าไม่
Yeah.
มันก็ช้ำอันนี้จริงมันต้องแบบเป็นใส่กล่องนะครับแต่อันนี้เริ่มเริ่มจะช้ำแล้วอยากจะเก็บให้มันทุกลูกเลยแต่เก็บแล้วมันก็เพลินนะครับเหมือนเก็บไปเรื่อยอะแล้วก็พอเก็บปุ๊บก็จะเจอแต่ลูกใหญ่ๆไปเรื่อยใหญ่ไหมเนี่ยลูกเท่านี้ก้อยเนี่ยลูกเท่านี้
No.
เนี่ยครับ
Hi. เขาหันมามอง
สาวไหม
ผู้ชายกับผู้หญิง
แล้วเขาก็ตะโกนออกมาว่าเฮ้ย
What are you doing?
you what are you doing you cannot eat it
<laughs> You dead not tomorrow.
แต่เขาบอกเราช้าไปเรากินไปแล้วนะคืออันที่จริงมันกินได้นะครับพิสูจน์มาสามวันละว่ากินแล้วปกติไม่เป็นไร
อีทำไมเป็นขนอย่างนี้อ่ะ
เป็นผลอยู่เอาลองเด็ดดิลองดึงดิเนี่ยเห็นไหมง่ายไหม
อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
โยน
เฮ้ยโยนช้ำเนี่ยเห็นไหมลูกใหญ่ๆข้างๆเนี่ย
เอ้ยไหนอ่ะ
นั่นแหละใหญ่สุดแล้วก็เรียบร้อยครับหลังจากที่เก็บมาสักพักก็ได้นี่ เก็บประมาณ สิบนาทีอ่ะ เนี่ยครับ ได้เยอะแล้วแต่ยังเหลืออีกเยอะมากเลยนะ เนี่ยครับคือเต็มไปหมดเลยอ่ะ เรียบร้อยหลังจากที่เก็บสักพักแล้วได้เยอะแล้วแล้วก็เดี๋ยวเรา จะ ไปทำน้ำจิ้ม แล้วก็จะกินจะไปทำพริกเกลือ จะลองดูว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะครับก็เรียบร้อยครับกับคลิปเก็บ Creeping Berry โอ้โหสำเนียง accent สุดยอด Creeping Berry นะครับ ก็อย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ นี่ครับลูกที่เราไปเก็บเมื่อวานเราเอามาใส่ ไอติมวานิลา อร่อยมากครับ นี่เราใส่ไอติมวานิลาแบบ คือแบบอร่อยมาก อืมสุดยอด รสชาติโคตรดีเลย